อันนี้จะเป็นตะไล2 ล้าน
สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านวันนี้ตีก็ยังอยู่ที่บุญบั้งไฟตะไลล้านอยู่ที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอ กุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ทุกคนก็มาชมบรรยากาศภายในงานวันนี้นะคะ ทุกคน บุญบั้งไฟประเทศไทยเต็มไปด้วยชาวต่างชาติมีแต่ฝรั่งค่ะทุกคนไปมุมไหน ก็เจอแต่ฝรั่งโอ้คนไทยทำอีกแล้ว คนไทยเอาอีกแล้ว ดังไกลระดับโลกอีกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ต่างฝรั่งหรือว่าต่างชาติบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาบินข้ามฟ้ามาเพื่อมาดูสิ่งนี้ค่ะทุกคนมาดูบั้งไฟตะไลล้านบั้งไฟตะไลแสนบั้งไฟตะไล10 ล้านนะคะกำลังขึ้นเลยนะอันนี้จะเป็นบั้งไฟตะไลแสนนะคะ ทุกคน เนาะต่ำสุดนะคะบั้งไฟอยู่ที่นี่คือตะไลแสนเนาะต่อไปก็เป็นตะไล2 ล้านและตะไล10 ล้านนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นตะไลแสนนะคะที่ขึ้นไปนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะอู้ทำเอาชาวต่างชาติแบบบอกได้เลยว่าบุญบั้งไฟอยู่ที่เมืองไทยดังไกลระดับโลกเลยจริงๆนะคะ ทุกคน1 ปีมี1 ครั้งเนาะโอ้ยตีบอกได้เลยว่าอยู่ที่เมืองไทยมาเที่ยวที่ไหนเที่ยวจุดไหนก็สนุกสนานนะคะ ออกจาก สงกรานต์ต่อมาด้วยบุญเดือน6ก็คือบุญบั้งไฟเนาะเป็นบุญระดับ บอกได้เลยว่าดังมากๆนะคะ บุญบั้งไฟตะไลล้านอยู่ที่บ้านกุดว่าเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะอุ้ยบรรยากาศแบบม่วนมากๆลุ้นมากๆระทึกมากๆนะคะ คนที่มาดูก็ลุ้นนะคะ เจ้าของบั้งไฟก็ลุ้นนะคะ วันนี้บอกได้เลยจะไปมุมไหนก็เจอแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ยอยู่ในเต็นท์ก็มีนอกเต็นท์ก็มีนะคะ ตามริมถนนก็มีจะไปมุมโน้นก็มีนะคะ วันนี้ยูทูบเบอร์ช่องข่าวสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ทุกคนมากันเต็มยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเลยนะคะ ทุกคนมีแต่ยูทูบเบอร์กับเพจ Facebook นะคะ ทุกคนมาดูบั้งไฟ อันนี้ยังเป็นบั้งไฟตะไลแสนนะคะ ทุกคนถ้ามีตะไลล้านนี่ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งนะก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วเนาะบั้งไฟตะไลล้านนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศบั้งไฟตะไลแสนกันก่อนนะคะ จุดขึ้นไปขึ้นไปอุ้ยวันนี้นะคะ แต่ละบั้งขึ้นนี่สวยงามมากๆนะคะ ใครๆก็มารอลุ้น ใครๆก็มารอชมตีก็มารอ ดูบั้งไฟตะไล10 ล้านนะคะรอลุ้นบั้งไฟตะไล10 ล้านจะมีหน้าตาแบบไหนบรรยากาศแบบไหนจะรู้แต่ว่าเป็นลูกวงกลมแบบนี้แต่เวลาขึ้นอยากรู้นะคะทุกคนขนาดบั้งไฟตะไลแสนนะคะควรกุ๊บขนาดนี้ถ้าเป็นตะไลล้านจะขนาดไหนนะคะทุกคนแต่ปีที่ผ่านมาเนาะตีเองก็ไม่ได้มาเคยได้ยินเคยได้เห็นทางช่อง YouTube นะคะที่เพิ่นได้โพสต์ลงไปให้เห็นนะคะตีเห็นแล้วอุ้ยบอกได้เลยว่าเห็นแล้วอยากมาค่ะทุกคนอยากได้มาเห็นกับตาสักครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะแต่บอกได้เลยไปมุมไหนแต่ฝรั่งนะคะทุกคนโอ้ยฝรั่งนี้เพิ่นหลงไหลประเพณีวัฒนธรรมอยู่ที่เมืองไทยอย่างมากเลยนะคะแต่ละคนที่มานี่ใจจดใจจ่อนะคะรอดูรอชมบั้งไฟตะไล10 ล้านนะคะคนต่างชาติหรือว่าทุกคนล่ะค่ะที่มา
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เรารอชมบรรยากาศจุดบั้งไฟ2ล้านนะคะตอนที่ผ่านมาคือบั้งไฟตะไลแสนนะคะต่อไปจะเป็นบั้งไฟตะไลล้านนะคะทุกคนและประมาณบ่าย 3นะคะจะเพื่อนจะจุดบั้งไฟตะไล10ล้านนะคะทุกคนกลัวจะพูดได้คิดไม่ออก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนที่ได้เข้ามาชมบรรยากาศแบบสดๆร้อนๆแบบนี้นะคะทุกคนก็เลยอยากถ่ายภาพบรรยากาศที่ได้พบเจอให้ทุกคนได้เห็นนะคะแบบรอลุ้นแบบลุ้นมากๆนะคะทุกคนสวยและงามจริงๆนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
นู่นนะคะทุกคนแบกกันมาหามกันมาอีกแล้วอันนี้บั้งไฟตะไลแสนนะคะอันนี้ยังเป็นตะไลแสนทั้งใหญ่ทั้งกว้างขนาดนี้กว้าง3 เมตรนะคะเพื่อนว่ากว้าง3 เมตรนะคะอันนี้จะประมาณ3 เมตรนะแบกหามเอาเลยนะคะที่มัดอุ้มรุ่มมันน่าจะเป็นตรงที่เพื่อนเอาจ้องเอาเพื่อนเรียกว่าอะไรล่มใส่หรือเปล่าเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าตีก็ว่าเพื่อนทำได้ไงเนาะเวลาบั้งไฟขึ้นไปแล้วทีนี้ตกลงมาใช่ไหมจะมีร่มมากางนะคะทุกคนนะคะทุกคนใกล้จะขึ้นอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหมุนแล้วนะคะหมุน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 นะคะทุกคนควันกุ๊บบาทนี้ควันกุ๊บนะคะจะหมุนหมุนหมุนแบบนี้ก่อนนะคะถึงจะขึ้นนะคะทุกคนจะเป็นหมุน360 องศาค่ะควันกุ๊บเต็มเลยนะคะบั้งไฟนี้นะคะจะขึ้นลักษณะนี้เลยนะคะก็ส่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะแบบสุดสายตาล่ะค่ะทุกคนขึ้นไปเนาะแล้วก็หลังจากตกลงมาก็สุดขึ้นไปสุดแล้วทีนี้ตกลงมาเพิ่นก็จะมีจ้องกลางให้นะคะทุกคนจ้องกลางออกมาแบบนี้แบบมันเป็นอะไรที่ตีไม่เคยเห็นนะมันก็เลยรู้สึกตื่นเต้นและบั้งไฟบุญบั้งไฟครั้งนี้ตีเองก็มาเป็นครั้งแรกก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆเป็นครั้งแรกที่เห็นแล้วก็เป็นครั้งเดียวนี้เลยนะคะทุกคนนะคะนั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบลุ้นไปมากๆนะคะ
นะคะทุกคนก็ตอนนี้เราก็เตรียมรอชมบั้งไฟตะไลล้านกันเลยนะคะเพราะว่า ลุ้นกันมานานแล้วนะคะที่ผ่านมาคือตะไลแสนนะคะวันนี้ก็มาเจอตะไลล้านบ่ายสามมาเจอกันอีกทีหนึ่งคือตะไล10 ล้านนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวรอชมบรรยากาศแต่ลุ้นกันจนสุดใจเลยนะคะทุกคนลุ้นมากๆก่อนบั้งไฟจะขึ้นแต่ละครั้งนี่ลุ้นมากๆนะคะนี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะทุกคนตื่นเต้นมากๆอู้สุดยอดนะคะสุดยอดจริงๆค่ะ เอารถ6 ล้อมาเลย โอ้ทุกคนใส่รถ6 ล้อเลยนะคะบั้งไฟตะไล2 ล้านนะคะอันนี้จะเป็นบั้งไฟตะไล2 ล้าน โอ้รอลุ้นรอชมกันเลยค่ะทุกคน ใส่รถ6 ล้อหรือ10 ล้อเนี่ย6 ล้อเนาะ อันนี้จะมีความยาวความกว้างเขาเรียกว่าอะไรความกว้างเนาะประมาณ6 เมตรนะคะตะไลแสนจะประมาณ3 เมตรนะคะ อันนี้จะเป็น6 เมตร ดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคนตะไลล้านนะคะ อันนี้จะเป็นตะไลล้านค่ะโอ้ใหญ่มากนะคะขนาดตะไลล้านนะคะอันนี้2 ล้านนะคะ จะมีทีมงานเต็มรถเลย นะคะ อันนี้จะเป็นตะไล2 ล้าน
บรรยากาศข้างหลังก็คือเป็นผู้คนที่มานั่งรอดูรอชมรอลุ้นบั้งไฟนะคะ ทุกคน ตรงฟากนู้นนะคะ จะดูได้ชัดกว่านะคะ ทุกคนชัดนะคะ แต่ว่ารู้สึกแบบเขาเรียกว่าอยู่ห่างไว้ที่ดีที่สุดนะคะ รู้สึกปลอดภัยอยู่ใกล้ ก็บางครั้งเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นบั้งไฟตะไล2ล้านนะคะกำลังจะขึ้นเลยนะคะ ทุกคนอุ้ยแต่ละคนลุ้นมากๆรอลุ้นรอชมมากๆแล้วขึ้นแล้วค่ะทุกคนขึ้นแล้วค่ะบั้งไฟตะไล2ล้านนะคะ อันนี้ คือบั้งไฟตะไล2ล้านขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะคะ จะเป็นลูกกลมเกลียวแบบนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นะคะงดงามนะคะ ขึ้นจนสุดสายตาเลยค่ะ ทุกคนขนาดกล้องโทรศัพท์ซูมเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนซูมเข้ามาแล้ว นะคะ เลื่อมตานะคะ ไม่เห็นหุ่งเลยค่ะ ทุกคน <laughs> ตีเลื่อมตาตีไม่เห็นหุ่งเลยนะคะโอ้สุดสายตาจริงๆนะคะ หลังจากขึ้นไปแล้วตกลงมาทีนี้ก็กางร่มนะคะ ทุกคน รอลุ้นว่าจะกางร่มไหม ล่มกลางแล้วนะคะทุกคนล่มกลางแล้วค่ะโอ้กลางแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากบั้งไฟขึ้นแล้วบรรยากาศข้างล่างก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะใครไม่ได้มาบอกได้เลยถ้าได้มาแล้วแบบมันลุ้น มันเชียร์สุดใจจริงๆนะคะทุกคนลุ้นทุกจุดลุ้นทุกอย่างดูฝรั่งนะคะฝรั่งเงียนหน้ามองไม่ห่างเลยนะคะทุกคนนะคะ ผู้คนเยอะมากอันนี้จะเป็นตะไลแสนนะคะที่หามกันไปนะคะทุกคนที่หามกันไปเป็นตะไลแสนทั้งนั้นเลยดูนะคะยูทูบเบอร์เพจ Facebook นะฝรั่ง อ๋อฝรั่งก็ถ่ายภาพเหมือนกันเด้อ <laughs> นะคะมีแต่ช่องยูทูบเบอร์ช่องข่าวต่างๆนะคะที่มาทำข่าวในวันนี้เยอะมากนะคะดังระดับโลกจริงๆนะคะทุกคนประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะดังไกลไประดับโลกคนไทยนี่สุดยอดนะคะ เอาทุกอย่างจริงๆทำทุกอย่างจริงๆนะคะดูฝรั่งนะคะดูฝรั่งทุกคนฝรั่งเต็มจะไปทางไหนงวกไปทางไหนสายกล้องไปทางไหนก็เจอแต่ฝรั่งนะคะทุกคนต่างประเทศทางนั้นนะคะแบบ มาเที่ยวอ่ะคือได้หลายอย่างนะคะทุกคนการมาเที่ยวที่เมืองไทยคือหนึ่งได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เห็นสิ่งใหม่ๆและการ ท่องเที่ยวที่มีอิสระเสรีนะคะ ภาพนะคะบรรยากาศโอ้ยแบบมันลุ้นสุดใจอะค่ะทุกคนถ้าได้มาดูใน กับความเป็นจริงที่มันจะต่างจากโทรศัพท์มากๆนะคะทุกคนลุ้นทุกอย่างนะคะลุ้นทั้งลุ้นเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะแต่ที่จริงที่ตีดูนะไกลนะคะแค่ซูมภาพเข้ามานะคะทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้หรอกนะคะมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะแหงนหน้ามองเชียร์บั้งไฟแบบสุดใจไม่แตกต่างกับคนไทยหรือคนลาวที่มาดูนะคะทุกคนที่มาดูมางานนี้ก็คือลุ้นอะลุ้นทุกคนนะคะทุกคนเนาะโอเคนะคะคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะคะตีเองก็คงจากกันไปด้วยบรรยากาศอยู่ที่นี่นะคะงานบุญบั้งไฟบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัด กาฬสินธุ์นะคะทุกคนนะคะยังมีอีกเยอะนะคะทุกคนยังมีอีกเยอะรอลุ้นบั้งไฟตะไล10 ล้านนะคะลุ้นไปพร้อมๆกันรอชมไปพร้อมๆกันขนาดฝรั่งอยู่ไกลกว่าตีเพื่อนยังข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามฟ้ามาเพื่อดูบั้งไฟตะไล10 ล้านดูหมดนะทั้ง10 ล้านทั้ง2 ล้านและตะไลแสนเนาะทุกคนบั้งไฟจะขึ้นอีกแล้วจะขึ้นอีกแล้วลุ้นกันอีกแล้วค่ะทุกคนลุ้นกันอีกแล้วบั้งไฟเยอะมากนะคะ
ตั้งไม่พร้อม
โอ้โหควันกุ๊บเลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นบั้งไฟ นั้นนะคะทุกคนดูควันเต็มเลยค่ะทุกคนควันเต็มเลยนะคะ ลุ้นสุดๆค่ะลุ้นสุดๆ <laughs> กลัวนะคะกลัวอยู่นะคะเป็นกล้ากลัวเหมือนกันนะคะทุกคน ขึ้นแล้วควันขโมงเลยนะคะควันคุบ แต่ก็ขึ้นได้ดีนะคะไม่มีบั้งไหนแตกเลยนะคะเท่าที่ตีถ่ายภาพมาเนาะไม่มีบั้งไหนแตกเลยขึ้นสวยทุกบั้งนะคะทุกคนฝีมือคนไทยสุดยอดมากนะคะ บั้งไฟตะไลแสนยังไม่มีบั้งแตกเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะจากกันไปด้วยบรรยากาศที่นี่เลยนะคะงานบุญบั้งไฟกันเลยจ้า
กลางไหม โอ้ร่มกลางสวยเลย มาแล้วบอก10 ล้านมาแล้ว มีค้างก่อน